พ่อใหญ่ตอนจับปลา
เวลาหัวนี่พ่อ
พ่อแม่จับปลาได้ไล่ปลาไล่ลงปลาจากได้น่ะ ลงมาน้ำ
จะไปใกล้อันหัวสูบหลาย
แม่ไปล่างปลา
ยาหัวพ่ออยู่ใกล้หัวบอกยา
ได้ตัวใหญ่ตัวนึงแล้ว โอ้ยพ่อใหญ่ตอนเอาปลากับว่าท่าน
ตาย
แม่ยายกำลังจะล้างปลา
ออกมา
ตัวใหญ่บักลาด
ตักขึ้นมา
เนี่ย
เอามาใกล้เขากระโดดก็น้อง
เอา กำลังล้างปลากัน นี่จับปลาแล้ว คุณเนี่ยตัวปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่
เอาเบิ่งคุณ
แม่เอากระซ่ามาใส่เร็วๆปลาข้อใหญ่ พ่อใหญ่จอนี่แท้งปลาไหล แล้วก็เป็นปลาตะเพียนเขากำลังจับอยู่
ไปยังเอามือปล่อยออกมาพอดีเอ้ย
เร็วๆปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่เร็ว
จะตัวน่ะ
เอาสองตัว
ๆสองตัวเร็วๆแม่
เอาไปจับเทใส่ไหม
หนูถ่ายวิดีโออยู่ ไป ไปล้าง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  เร็วๆล้าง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 
มันจะเตียนแนมแนม
เอาแม่ล้าง
น้ำก่อน
โอ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวจะล้างให้เบิ้ง ตัวใหญ่ยังเหลืออีกหลายอยู่ มันมีปลาตัวน้อยเลยดีซาพักกันสูบ
เดือบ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 
คุณแม่ล้างแล้ว
คอย
น้อยปล่อยมันไว้
จับตัวใหญ่หักคอไว้
ได้จริงไหมก็ได้
เออ
ง่ายกันโยนคุณใส่คุณไว้ให้อีไทยมา
นะกูนั่งอยู่กับบักหลามันเขาได้หันอะไรน่ะนะเดินขึ้นเดินขึ้นมันก็ลงเลย
เด้อ มาให้อีไทยมานี่เอานี่โอ้กูมึงอย่าเอากระหัมนี่ลงไปเด้อ
โอ้โหตายหลาไว้
เอาบ่ได้ไว้ตัว
ตายไหม
มาอีกแล้ว
ลงมา
แล้วคนนั้นรดน้ำอ่ะ
เอาขึ้นมา
โอ้ไปเอา
ไปแม่มาเอา อีกแล้ว
มันสั้นคือตรงไหน
อีกหนึ่งตัว
พูดอ่ะ
แม่บอกว่าเอาครูมันก่อนครูมันยังอยู่ในน้ำอยู่เลย
เจ้าก็ลงไปจับทำไม ปีเก่าเขาก็จับดีแท้ปลาปอนปลาแกน
พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งผู้จัดการทั้งหลายแหละเสื้อแดงๆทั้งหลายแต่ผู้หนึงก็ข้ามแอวผู้หนึงก็ว่านคือบลงจับดีๆพุ่น ผู้หนึงก็มัดสวิงอยู่
แง่มันสิตาย
พุ่นบ้านหนองนาโคกเสือสีสมพุ่นเมียไปใส่บู้คือบ่มาบู้นี่
เฮีย เบิ้งปลาดุกอยู่นี่ก็มีอ่ะเอาไป
อันนี้ในถัง
เดี๋ยวเออ เดี๋ยวอัน เดี๋ยวค่อยแยกให้เราแล้วกันค่อยไปเป็นอันนี้เพื่อพญสอนพายเห็นพญสอนเมืองน้ำก่อน เพราะว่าเพื่อพญ
อันนี้ปลาสลิดมันตาย
ตายนี่เขาเฮ็ดใส่เกลือก็ได้
มึงส่งไปให้เราเลย
ปลาตะเพียน
ปลาดุกมีตุเบิดยังล่ะปลาดุก
อันนี้ปลาดุก